โต๊ะเล็กชบาแก้วฟอร์มสุดสู้ ดวลเดี่ยวกับญี่ปุ่นเสมอ 3-3 ก่อนพ่ายจุดโทษ 2-3 ชวดแชมป์เอเชีย 2025 อย่างน่าเสียดาย ในการแข่งขันญี่ปุ่นได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 5 จากจังหวะที่ซาร่า โออิโนะจ่ายให้ยูกิ อิวาซากิ หลุดมายิงสวนตัวเข้าไป ก่อนที่ไทยจะตามตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 9 จากลูกเตะมุมที่ณัฐมนต์อาจกล้า เขี่ยคืนให้กับเจนจิราบุปผาซัดเสียบเสาเข้าไปอย่างเฉียบขาด ครึ่งหลังญี่ปุ่นนำอีกครั้ง 2-1 นาทีที่ 22 จากลูกยิงของเคียวกะ ทากาฮาชิ ก่อนที่ไทยจะตีเสมอในนาที 25 จากลูกยิงไกลของณัฐมนต์อาจกล้า บอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม ช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 43 ไทยพลิกนำ 3-2 จากลูกเตะมุมของสันติการทองดี จ่ายให้แพรพลอยหัวใจเพชร ยิงลอดขาแนวรับของญี่ปุ่นเข้าไป แต่ญี่ปุ่นไม่ยอมแพ้ตีเสมอ 3-3 นาทีที่ 44 จากลูกยิงของยูคาริ มิยาอาระ